สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือเป็นอย่างสีวะคือเป็นตาโกนวะ
<laughs>
โอ้ไม่สติ สติหาย
สวัสดีครับ
พี่น้องเมื่อนี้เขาอยู่กรุงเทพเขาจะกำลังไปขึ้นเครื่องบิน เมื่อคืนนี้ไปไลฟ์สดมา
ฟังความคิวแล้วไหมครับ
ใครเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อวานนี้หนูพูดอะไรหนูให้มอบรางวัลอะไรให้ใครลูก
ก็ให้ บอสครับผมผู้อยู่
ปาด
ข้างหลังครับ
พูดอะไรบอกอย่าเบ้า
กัดเว้านั่นแหละครับผม
น่ามึงขึ้นใหญ่ใส่ในกล่องกูนะ
<laughs>
พี่น้องก็เป็นในรัสเซียตักก่อน
สวัสดีนะครับ
พี่น้องใคร ตื่นแล้วจ้าสวัสดีครับ พี่น้องเพิ่งตื่นตอนนี้ กำลังจะเดินทาง อยู่บนรถนะครับ อยู่ทั้งรถ อยู่บนรถ คืนนี้เรามีงานที่โรงเรียนบ้านโจทย์ใหญ่ อำเภออะไร
อำ
อำเภอเวียงใหญ
อำเภอแวงใหญ่กับจังหวัดขอนแก่นครับ
่
สามแบบ
หนายุนี่คือให้อะไรดีแท้ลูก สอนบอลให้อะไรนะ
สวัสดีนะครับ เจอกันเมื่อแลงนี้เด้อครับ
FC ก็รอคอยว่าแบบเมื่อไหร่เราจะกลับมาแบบว่า แสดงวงใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
มือแรกครับวงใหญ่เนาะโคตรขี้ฮอตบรรยากาศแม่
แม่นครับ
แต่วันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพเรากำลังจะบินกลับขอนแก่นนะครับ ซึ่ง คอนเสิร์ตเราคืนนี้ก็คือ เต็มวงใหญ่ 3 ทุ่มถึง ตี 2 ตี 3 ตี 4ที่สำคัญวันนี้งานฟรีเด้ ชมฟรี
แม่นบ่ครับ ชมฟรีด้วยครับผม โอ้ยมาให้กำลังใจหลายๆเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ชมฟรีพี่น้อง แล้วเราขายบัตรกลุ่มปิดนะครับผม EP ที่61บัตรกลุ่มปิด EP 61งานเจ้าภาพพี่น้องสำหรับใครที่อยากให้กำลังใจทีมงานโตเกียวมิวสิกแล้วก็ น้องยูริอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
มือนี้มีโชว์อย่างมาเนี่ย
วันนี้ มื้อนี้มีโชว์ใหม่พร้อม
2 ชั่วโมงมาเนี่ย
มื้อนี้อัน
เรื่องวงใหญ่
มื้อนี้วงใหญ่ครับผม5 ชั่วโมงเต็มมื้อนี้มี ได้ยินข่าวว่าสิมีบทเพลงใหม่พร้อม ครับผมมื้อนี้
เฮ้ย เธอมีโชว์ใหม่นี่
แม่นครับ มีโชว์ใหม่พร้อมนะครับผมรอติดตามเลยครับในกลุ่มปิด EP 60มื้อนี้ครับว่า
6S
เอ้ย61บ่ครับ
แมน
เจอกันเลยนะครับผมรอติดตามนะครับว่าสิเป็นโชว์อิหยัง
นะครับนะครับนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับนะครับ แต่วันนี้เรา ต้องรีบเดินทางนะครับเวทีน่าจะตั้งแล้วมั้ง ถือไว้ด้วยถือไว้ด้วย
สวัสดีนะครับผมรอในกลุ่มปิดแล้วครับขอบคุณครับผม อย่าลืมสวัสดีจองตั๋วนะครับวันนี้มีโชว์ใหม่ด้วย มีโชว์ใหม่เยอะเลย
อ้าวบินอันนี้บินหมอง
สวัสดีจ้าสวัสดีครับผม วันนี้กำลังเดินทางนะครับผมไปที่สนามบิน จะเดินทางเข้าขอนแก่นวันนี้ไปคอนเสิร์ต5ชั่วโมงเต็มนะครับ รอนะฮันจ้า พี่น้องชาวแวงใหญ่นะครับผมไปให้กำลังใจนะครับมื้อนี้งานฟรีพร้อม งานฟรีโตเกียวมิวสิค5ชั่วโมงเต็มด้วยนะครับ วันนี้ พ่อวิพายูริไปไหนหรอครับวันนี้จะเดินทางเข้าขอนแก่นครับ ไปคอนเสิร์ต5ชั่วโมงเต็มที่อำเภอแวงใหญ่นะครับผม อยู่ที่แวงใหญ่ไปให้กำลังใจกันเด้อ มื้อนี้เรา comeback นะครับ comeback กลับมาหลังจากหาชั่วโมงเต็มนี้บ่ได้ออกมาดนนะครับผม
ใช่ เอาโยต้อง
แม่นครับผมหลังจาก
พี่น้องใครซาหัวใครเลยแบบว่า เป็น เครื่องค้นตกน้ำได้หน่อย
<laughs> ทักทายครับลูกครับ หลังจากบ่ได้ หาชั่วโมงมาโดนนะครับผมมื้อนี้ก็มาให้เซาคิดฮอดนะครับมื้อนี้5ชั่วโมงเต็ม
EP ที่61รับชมได้1วันเลยเต็มๆ
แม่นครับผมมี
ใครซื้อใครที่ว่าซื้อวันที่28 29เมื่อกี้ที่เราไม่ได้ไปที่งานเลื่อนนะ
อ๋อครับ
ก็คือดูได้วันนี้เลยคืนนี้เลย
อ๋อครับ
เตรียมทั้งคืนเลย
ใช่ครับผมสำหรับผู้ใดนะครับผมที่ซื้อบัตรตั้งแต่ตอนพุ่นนะครับตอนนี้ก็สามารถ เบิ่งได้เลยนะครับมื้อนี้ EP 61ใช่ครับ <laughs>
อะไรนะคือหัวฟูทั้งพ่อทั้งลูกว่าซั่น
หัวผมบ่ได้สระครับ
ฮอดแล้วสนามบินพี่น้องฮอดแล้ว นี่ละบ้านข่อยไม่อยู่ไกลสนามบินมันก็ดีจังสิล่ะ
แม่นครับ รอชมจ้าขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โรงเรียนบ้านโจทย์ใหญ่ตำบล
รอในกลุ่มปิดนะคะ ได้เลยครับ วันนี้เจอกันแน่นอนครับผม
ยังวะ ตำบลใหม่นาเพียง อำเภอแวงใหญ่
ไม่น่าเพียงครับผม
ชมฟรี ชมฟรีนะครับ เสียงหาย ชมฟรีพี่น้อง แต่ว่าในกลุ่มปิด เอาอย่างนี้ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเม้นมา ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ ส่วนใครเข้าแล้วไม่ต้องเม้น เอาแต่คนที่ยังไม่เข้ากลุ่มว่ายังไม่เข้าจ้ายังไม่เข้าจ้ายังไม่เข้าจ้าหน่อยเร็วทุกคน 1,500 คนเม้นหน่อยเร็ว คือตื่นแต่เช้าเสียงคนสอง
<laughs>
อันนี้กากกันยิ่งกันแล้ว
เป็นเข้ามาเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ
เอาถึงเร็วเลยนะ
ยังค่ะยังค่ะเริ่มมาแล้วครับ
คือว่า25มันคือบ้านนอน10 โมง
25เขาเรียกเราขึ้นเครื่องใช่ไหม
ใช่
เราต้องไปสแกนใบหน้า
เราสแกนใบหน้าก่อน ข้ามแล้วก็ยื่นบัตร
ยังไม่เข้าจ้ายังค่ะยังค่ะ
ยังไม่เข้า ยังไม่เข้านะครับ คืนนี้นะครับผมวงใหญ่ของเรา นี่เลย เต็มรูปแบบเต็มโชว์ เต็มรูปแบบเต็มโชว์พี่น้อง EP ที่ 61 นะครับผม การแสดงของเราคืนนี้นะครับผมเพิ่มโชว์เพลงอะไร
เพลงจดจำตลอดไป
จดจำตลอดไป
ด้วยครับ
เออ จดจำตลอดไปพี่น้อง อะไร member นะ
อ่ะ <laughs>
เพลงเจ้าของกูไง